มาดูรถยนต์เจ็ดที่นั่งผ่อนถูกกับ Toyota Fortuner TRD ปี สองพันสิบแปด ค่ะพี่ๆ ป้ายแดงเป็นล้านนะคะ แต่สำหรับวันนี้พี่ๆผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ ผ่อนยาวถึง แปดสิบสี่ งวด ลูกค้าเครดิตดีมีประวัติผ่อนนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ สี่จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แม็ก TRD แท้นะคะ ยางมิชลินปีใหม่พร้อมใช้ค่ะ มาในรูปแบบของสีดำเลยค่ะพี่ๆ คันนี้มือเดียวป้ายแดงนะคะ เจ้าของเดียวเลย รถสวยการันตีสภาพไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนค่ะ ใครได้คันนี้ไปใช้คุ้มสุดๆเลยนะคะ ภายในเบาะหนังค่ะ รักษาฝุ่นได้ง่ายกว่าเบาะผ้านั่นเองนะคะพี่ๆ ปุ่มสตาร์ท เบาะหนังดำแดงนะคะ สัญลักษณ์ TRD ชุดแต่งแท้รอบคัน มีใบตรวจสภาพรถแนบนะคะ คันนี้ตรวจสภาพได้ ห้า ดาวเลยค่ะพี่ๆ มีจอกล้องมองหลังนะคะ พวงมาลัย multifunction cruise control paddle shift ไมล์เพียง หนึ่งแสนหกหมื่น โลค่ะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องนะคะ ฝากระโปรงเดิมค่ะ แผ่นกันความร้อนสภาพดีสติกเกอร์อยู่ครบนะคะ น็อตเดิมไม่มีขยับค่ะ บอดี้โครงสร้างสวยมากๆเลยนะคะ คันนี้รถเจ้าของเดียว ป้ายแดงนะคะ ก่อนส่งมอบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายให้ทั้งระบบนะคะ ตรวจเช็คช่วงล่างเบรกคลัตช์ ตรวจเช็คระบบแอร์ รับประกันแบตเตอรี่ให้ด้วย เก้าสิบ วันหรือ สาม เดือนค่ะ ใครสนใจเตรียมเอกสารเช็คเครดิตฟรีได้เลยนะคะ พี่ๆ รถสวยการันตีสภาพไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ป้ายแดงเป็นล้านนะคะ วันนี้พี่ๆผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทค่ะ